ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับการปรับความสามารถของฮีโร่ใน patch ใหม่ที่เซิร์ฟ beta กันต่อนะครับเป็น patch ใหม่ที่จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยในซีซั่นต่อไปนะครับก็อีกประมาณเดือนกว่านะครับก็จะมีการอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่าแต่ละตัวมันปรับอะไรบ้าง ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Enzo นะครับ Enzo นะครับจะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งนะครับใน patch เก่าอ่ะจะสร้างความเสียหายนะครับอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เอช พี Max ของเป้าหมาย patch ใหม่เหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะเหตุผลที่ nerf นะครับเขาบอกว่านะครับตัวเนี้ยมันติด top สิบ ที่ถูกแบนอ่ะ มันติด top สิบนะครับของฮีโร่ที่ถูกแบนเขาก็เลย nerf มันให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในการ nerf เอนโซนะฮะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นคลิกซิกนะครับตัวนี้นะครับก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf ความสามารถของ passive นะครับในส่วนของ passive นะครับบอกเลยว่า nerf damage เยอะมาก แล้วก็เหตุผลในการ nerf เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันติด top ในการแบนเหมือนกันเขาก็เลย nerf นะครับต่อไปเนี้ยฮีโร่ตัวไหนนะครับที่ติด top แบนถูก nerf อย่างแน่นอนนะฮะก็ประมาณว่านะครับ damage อ่ะจาก patch เก่านะครับ damage เวทนะครับอยู่ที่ สามร้อย ตันที่ ห้าร้อยแปดสิบ บวก ศูนย์จุดสี่ห้า เอ พี patch ใหม่นะครับเหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตันที่ สามร้อยยี่สิบแปด บวก ศูนย์จุดสี่ห้า เอ พี อ่ะหายเป็นครึ่งเลยครับคือหายเยอะมากอ่ะ nerf อ่ะ damage อันนี้ก็คือการ nerf คลิกซิกนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นรูอี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill หนึ่งกับ skill สองนะครับในส่วนของ skill หนึ่งนะครับการใช้ mana นะครับ patch เก่า เจ็ดสิบห้า ตันที่ หนึ่งร้อย patch ใหม่นะครับ ห้าสิบ ตันที่ เจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็เวลา cooldown patch เก่า สิบ วิ patch ใหม่ เก้า วิอ่ะ แล้วก็ในส่วนของ skill สองนะครับความเร็วเคลื่อนที่นะครับ patch เก่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตันที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ patch ใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเลเวล เหตุผลในการ buff นะครับง่ายๆนะครับลูอี้จะมี skin ใหม่นะครับเป็น skin ที่ร่วมมือกับเกม Honor of King นะครับก็เลย buff ให้นะครับประมาณนี้นะครับในการ buff ลูอี้นะตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Rat นะครับ Rat นะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff ความสามารถของ skill สอง skill สองนะครับเมื่อเราใช้โจมตีเป้าหมายนะครับสามารถชิ่งโดนตัวหลังได้หนึ่งตัวดูนะครับนี่ฮะ นี่เลยครับสามารถชิ่งโดนตัวหลังได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่า damage ตัวหลังที่โดนจะเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือการ buff แรดนะครับนี่เลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการปรับแรดนะครับเป็นการปรับตามเกม Honor of King นะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Foreign นะครับ Foreign จะถูกปรับความสามารถในส่วนของ Passive นะครับ Passive ใน patch เก่านะครับเมื่อ Foreign นะครับแทงเป้าหมายที่อยู่ติดกำแพงนะครับแล้วเมื่อแทงไปอ่ะจะไม่สามารถทะลุข้ามกำแพงได้ดูนะครับ อันนี้ patch เก่านะครับอันนี้ patch เก่าดูนะฮะ ไม่สามารถพุ่งหรือแทงทะลุกำแพงได้ครับนี่ฮะ มันจะติดกำแพงนะครับ เห็นไหมครับปุ๊บ ไม่สามารถทะลุกำแพงได้ อันนี้ patch เก่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู patch ใหม่กันครับ แต่ว่าใน patch ใหม่นะครับ passive นะครับสามารถพุ่งทะลุกำแพงได้นะครับ ดูนะฮะ นี่เลยครับ อันนี้ก็คือ patch ใหม่นะครับ ใครเป็น main ฟอร์เรนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าตัวนี้ปรับแบบนี้มันโอเคหรือเปล่าครับ สำหรับการปรับฟอร์เรนแบบใหม่นะครับ ในส่วนของ passive นะนี่นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโตโร่นะครับ โตโร่จะถูก rework ความสามารถนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ passive นะครับ passive นะครับ เมื่อโตโร่โจมตี โดนโจมตี หรือใช้ skill นะครับ โตโร่จะได้รับเก็บพลังงานมานะครับ และเมื่อสะสมครบนะครับ โตโร่นะครับ จะโจมตีเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รับ buff ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเรานะครับออกจากการต่อสู้นะครับ แล้วเมื่อเกจสิ้นสุดนะครับ โตโร่จะสามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองได้นะครับ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ตัวเองนะครับจำนวน สิบ ครั้ง บอกเลยว่าตอนนี้ดีมากนะครับ แถมไม่ใช้มานานเลยนะ นี่นะครับ แค่โดนโจมตีนะครับ หรือให้ skill หรือโจมตีเป้าหมาย เกจก็จะสะสม อัตโนมัตินะครับ จนเต็มดูนะฮะ ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ สะสมเกจไปครับ โจมตี skill นะครับ หรือโดนโจมตี ชึบ นี่ฮะ โจมตีเร็วขึ้น เอาไป off ได้นะครับตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการปรับ passive นะครับ ดูนะฮะ ฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ skill นี้นะครับใน patch เก่าความเสียหายนะครับ หรือ damage นะครับ patch เก่าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เอ ดี บวก สี่เปอร์เซ็นต์ เอช พี Max นะครับ แล้วก็ใน patch ใหม่นะครับ ปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันที่ สามร้อย บวก สองเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ damage แรงขึ้นนะ ต้นเกม damage แรงขึ้นมากเลยครับ ตัวเนี้ย นี่ครับ skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ใน patch ใหม่จะมี buff ใหม่เข้ามานะครับ ก็คือเวลาที่เรานะครับโจมตีเป้าหมายในครั้งที่สามอ่ะจะสร้างความเสียหายทางกายภาพแรงขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ หนึ่ง สอง สามครับเห็นไหมครับ damage ก็จะแรงขึ้น แบบนี้เลย นี่ครับ stun ศูนย์จุดห้า วิปุ๊บ แต่ว่า buff เกาะเอาออกไปนะครับ buff เกาะเอาออก ย้ายมาเป็น skill สองแทนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ skill สองนะครับ skill นี้นะครับใน patch เก่าความเสียหายนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เอ ดี บวก แปดเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับ patch ใหม่ปรับเป็น สองร้อยห้าสิบ ตันที่ สี่ร้อย บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี อ่ะดีขึ้นนะครับ damage แรงขึ้นนะ แล้วก็สามารถดูด creep ได้ ไม่ว่าจะเป็น creep ป่า creep lane ก็สามารถดูดเข้าหาตัวเองได้นะครับ แล้วก็เป้าหมายที่ถูกดูดนะครับ เข้ามาตรงกลางอ่ะ ก็จะถูกสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับ ดูนะฮะ นี่เลยครับ เคลียร์ creep ดีมากนะครับตัวนี้กันป้อมดีขึ้น เพราะว่าสามารถดูด creep ได้ แต่ว่า Dark ไม่สามารถดูดได้นะ ดูได้เฉพาะ creep ป่าและ creep lane ดูนะครับ ดูครับปึ๊บดูครับ นี่เลยฮะอ่าอันนี้ก็คือ skill สองนะครับ แล้วก็จะได้รับโล่ป้องกันนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตันที่ ห้าร้อย บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี เออ เยอะขึ้นนะครับโล่ปึ๊บ อันนี้คือ skill สองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill Ultimate นะครับ skill นี้นะครับ สามารถไล่นะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวตัวเองได้ คือ patch ใหม่ดีมากนะครับ สามารถทุบได้สามครั้งเลยนะครับดูฮะนี่ครับ patch ใหม่ ไม่เป็นแบบ patch เก่านะครับ patch เก่ามันจะนิ่งอยู่กับที่ไง patch ใหม่สามารถบังคับเคลื่อนที่ได้ครับ นี่เลยครับปึ๊บนี่เลย แล้วก็การกระโดดแต่ละครั้งอะ damage จะแรงขึ้นนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ damage นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตันที่สองร้อยสี่สิบนะครับ บวก สองเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับ slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนกระโดดครั้งที่สองนะครับก็ damage นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบตันที่สามร้อยหกสิบ บวก สามเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับแล้วก็ slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนครั้งที่สามนะครับก็จะเป็นการสร้าง damage นะครับอยู่ที่สองร้อยสี่สิบตันที่สี่ร้อยแปดสิบ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับแล้วก็ stun หนึ่งวิทำให้เป้าหมายลอยขึ้นครับหนึ่งวินี่ครับ
และส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกมอาร์
ปั๊ม
วีเทพนะครับหรือเบื่อแล้วก็สามารถ
บอกเลยว่าสูงมาก แล้วก็สามารถ
ทักไปที่เพจแอดมินต้นได้เลยครับเพจจริงก็มีผู้ติดตามมากกว่า
ใช้ skill หนึ่งร่วมด้วยนะครับขณะใช้ ulti นะครับดูครับ
สองแสนคนนะครับ
นี่ครับพุ่งได้ปั๊มอันนี้ก็คือการ rework โตโร่แบบใหม่นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นมาล็อกนะครับ มาล็อกจะถูก rework ความสามารถนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่ passive นะครับ passive ใน patch เก่าอ่ะ เมื่อเราในการใช้ skill หนึ่ง สอง สามโดนเป้าหมายนะครับโดนเป้าหมายที่เป็นฮีโร่นะครับ เราจะได้รับเครื่องหมายมา แต่ว่า patch ใหม่อ่ะได้รับเฉพาะ skill หนึ่งกับสามเท่านั้นนะครับ skill สองไม่สามารถรับเครื่องหมายได้นะครับดูฮะเห็นไหมครับ skill หนึ่งกับสามสามารถได้รับเครื่องหมายได้ เวลาที่ได้รับเครื่องหมายก็การโจมตีจะเป็น True Damage นะครับ เนี่ยนี่ครับ เห็นไหมครับปึ๊บเฉพาะหนึ่งกับสามเท่านั้นนะครับ แล้วก็การติดเครื่องหมายนะครับ patch เก่านานหกวิ patch ใหม่แปดวินะครับ ส่วนการทบทวน เอช พี นะครับ จาก passive patch เก่า สองเปอร์เซ็นต์บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เอ ดี patch ใหม่นะครับเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ skill นี้นะครับ damage ใน patch เก่า หกร้อยห้าสิบ ตันที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บวก สองจุดเก้าศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย ตันที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บวก สองจุดห้าศูนย์ เอ ดี นะครับ damage ก็จะเบาลงนะ แต่ว่า patch ใหม่อ่ะเขาจะมี buff เข้ามานะครับ ก็คือเวลาที่เราปาดโดนเป้าหมายแล้วเป้าหมายนะครับทำให้เราได้รับเครื่องหมายนะครับ เรานะครับจะได้รับอัตราการเจาะเกราะทางกายภาพเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ คือดีนะครับ ได้รับเจาะเกราะนะ แล้วก็ในส่วนของ patch ใหม่นะครับ skill หนึ่งอ่ะถ้าเราใช้พลาด เครื่องหมายจะถูกยกเลิกทันทีนะครับดูนะฮะ เห็นไหมครับเครื่องหมายก็จะหายไปเลย อย่าพลาดนะครับทุกครั้งอ่ะที่ใช้นะครับ ต้องใช้โดนฮีโร่นะฮะเครื่องหมาย นี่ครับ ถ้าโดน creep ก็จะหายไปหรือไม่โดน เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ skill หนึ่งแล้วก็ในส่วนของ skill สองนะครับ skill นี้นะครับความเสียหายนะครับใน patch เก่าอ่ะสี่สิบตันที่เจ็ดสิบบวก ศูนย์จุดสามศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยตันที่สองร้อยบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เอ ดี นะครับแล้วก็โล่ที่ได้รับอ่ะ patch เก่านะครับสองร้อยห้าสิบ ตันที่หกร้อยยี่สิบห้าบวก หนึ่งจุดแปดศูนย์ เอ ดี นะครับ patch ใหม่นะครับปรับเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ของตัวเองนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนโล่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับนะครับเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับเรานะครับอยู่ที่อัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะฮะ ยิ่ง เอช พี เยอะโล่ก็จะเยอะนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บแล้วก็ฟื้นฟูเลือดครับแบบนี้เลย ปึ๊บ เห็นไหมฮะ นี่เลย ก็คือ skill สองนะครับประมาณนี้ แล้วก็ skill สามนะครับ skill นี้นะครับใน patch เก่านะครับ damage เริ่มต้นที่หกร้อยตันที่ หนึ่งพัน บวก สองจุดแปดศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยนะครับตันที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บวก สองจุดห้าศูนย์ เอ ดี นะครับแล้วก็ใน patch ใหม่อ่ะ เมื่อใช้ skill นะครับจะปาดรอบตัวอัตโนมัตินะครับดูนะฮะ จะเป็นการกด skill หนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับ ดูนะครับปาดรอบตัว ปุ๊บ ทำได้เป็นหนึ่งครั้งนะครับประมาณนี้ นี่เลยฮะ แล้วก็ฮีโร่นะครับที่เรา skill นี้นะครับเรานะครับจะฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี max ของเป้าหมายนะครับ แล้วก็ถ้าเป้าหมายอ่ะ จะมี buff ใหม่นะครับก็คือถ้าเป้าหมายเดินเข้าหา ulti ของมาล็อกอ่ะจะถูกทำ damage ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ patch เก่าทำไม่ได้นะ ดูนะครับเห็นไหมครับอ่าถูกทำ damage ด้วย แล้วก็ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองวินะครับ แล้วก็เรานะครับจะได้รับเกาะเวทแล้วก็เกาะกายภาพนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตันที่สามร้อย อันนี้ก็คือการ rework มาล็อกนะครับ ยังไงก็รอการอัปเดตได้ที่เซิร์ฟไทยนะครับในซีซั่นหน้านะครับก็อีกประมาณเดือนกว่านะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ